เป็นเรื่องจังไดคะพ่อพี่น้องสำหรับบอสบอยศิริชัยในตอนนี้
ค่ะ
สำหรับเรื่องการแบบมีมิจฉาชีพนะคะ เรื่องการพนันออนไลน์
อืม
อืมก็คือต้องออกมาแบบชี้แจงด่วนๆเลยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่า เอฟ ซี บางคนก็ทักเขามาถามอย่างต่างๆนานาเนาะเพิ่นไปเห็นมาสำหรับแบบเรื่องนี้เราไม่เคยชวนใครเล่นพนันออนไลน์
ค่ะ อืม
เออ มีแบบคนบ่หวังดีนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอา เอาเพิ่นมาตัดต่อใส่
ค่ะ
ก็คือเรื่องนี้บอสบอยศิริชัยได้โพสต์เมื่อวานนะคะหนึ่งวันที่ผ่านมาเฮาก็หัวจะได้ไปเห็นแล้วเรื่องมันก็หัวจะแบบมีกระแสขึ้นมา
ค่ะ
สิมาอ่านให้ฟังนะคะเพิ่นโพสต์บอกว่า ผมไม่เคย ชักชวนใครเล่นการพนันออนไลน์ คลิปที่ปรากฏเกิดจากการตัดต่อที่ผมไปออกรายการของพี่ซี
อืม
ซึ่งมิจฉาชีพนะคะ ได้นำไปตัดต่อบิดเบือนให้เกิดความเข้าใจผิด เบื้องต้นผมได้แจ้งความแล้วครับ
อือฮึ
ช่วยกดรายงานเพจพวกนั้นด้วยนะครับ เออ แต่อันนี้คลิปนี้เฮาบ่เห็นว่าเป็นคลิปใดน่าจะเป็นคลิปที่ออกรายการกับพี่ซีศิวัฒน์นะคะเว้าเรื่องแบบเพิ่นพลิกชีวิต
เออ ตอนนั้นยายสิทธิ์เห็นอยู่สาวเนย
เออ นี่
ไปฟังเรื่องราว เออ นี่แหละๆ
บอยนี่เพจนี่ค่ะ
อา
เพจนี่ โอ้ยบ่เห็นฮอดชื่อเพจ เพิ่นบอกว่า บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยปลดหนี้พ้นวิกฤตสิบล้าน
อืม
เลือกลงทุนให้ถูกที่ เลือกที่นี่ประสัท
อื
แล้วก็มีเนี่ย
ม ตัดต่อพี่น้อง
ตัดต่อรูปมาใส่แล้วก็เป็นโลโก้ของแอปอันอันนั้นแหมเว็บแหมพี่น้องเว็บพนัน
อือ ๆ ๆเออ
ฟันนี่แปดแปดแปด
อื้อฮือ
เนี่ยเนี่ยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ เพราะว่าในคลิปนี้มันจะมีบางช่วงบางตอนอะยายซีดที่แบบ
อา
บอสบอยสิมักบอกว่าแบบ ผมพ้นวิกฤตสิบล้านเนี่ยของเพิ่นน่ะนะ
บ่แม่นนะ ฟังเด้อ ยายสิทธิ์คลิปนี้เป็นรายการที่ซีศิวัฒน์เป็นพิธีกรเพิ่นเว้าถึงเรื่องราวที่ช่วงวิกฤตที่ช่วงโควิด
ค่ะ อาที่เพิ่น
เพิ่นเว้าอีหลีว่า
เพิ่นเว้าอีหลี
ช่วงนั้นวิกฤตแรง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ชักชวนไผพี่น้องแต่เพิ่นเปิดเผยความ
แม่นค่ะ
ความทุกข์จนว่าบ่เหลือหยังจักบาท นอนจมนอนซมอยู่ในห้องเพิ่นเป็นสิบสิบมื้ออิหยังเพิ่นเว้า
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งได้ในรายการนั้นนะคะ เราบ่ บ่ย้อนกลับคืนไปเว้าดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นได้เว้าถึงการว่า
ค่ะ เพิ่นเว้า
นี่อยู่ แต่เพิ่นบ่ได้ชักชวนไผ เพิ่นเว้าให้ฟัง
บ่ได้ชักชวนแล้วบัดนี้ ทางเว็บเดียวว่าบอยศิริชัยพลิกชีวิตปลดหนี้
อาเนี่ย
เล่นทั้งทีเลือกที่นี่
อา
มั่นคงเท่านั้นว่าซั่น
บิดเบือน
เออ
บิดเบือนข่าว บิดเบือนจากความจริง
อืม
เอามาสร้างให้เป็นเกิดความเสียหาย
แล้ว บางคนน่ะเห็นแวบๆก็จะแบบเฮ้ย ผมพลิกชีวิตเป็นหนี้สิบล้าน
เออ
พ้นวิกฤต เพราะว่าเว็บ
เว็บนี้
เว็บนี้ฟันนี่แปดแปดแปดเนี่ย
น่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่
เราบ่ได้พาดพิงไผเด้อพี่น้องนี่ แบบนี้เลยนี่
ชัดเจนเด้อค่ะนี่
F U N N Y นี่ ฟันนี่แปดแปดแปดนี่คันคนเล่นอีหลีหรือว่าจั่งใดก็สิรู้
ก็สิรู้
ค่ะว่ามันเป็นเว็บอิหยัง
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็มาชี้แจงเลยเพราะว่าตอนนี้ โอ๊ย เอฟ ซี แบบบอยศิริชัยแบบคนเป็นคนดังแล้วมาชักชวนคนเล่นการพนันบ
เออ เออแม่นอีหลีบ่ผู้ผู้เห็นแค่นี้ก็เกิดความสงสัยแล้วเด้พี่น้อง
่ อืม
อ้าว
ค่ะ
ถ้าคนบ่ติดตามบอยศิริชัยอีหลีก็อ้าวอีหลีตัวนี้ก็ญ้อนเพิ่นรวยก็สิเว้าไปแนวนี้เลยเด้สาวเนย
อ้อ ญ้อนเพิ่นรวย เพราะว่าอันนี้บ่ได้ว่าเราบ่เอ่ยชื่อเดะ มันสิมีคนดังบางคนอีหลีที่เพิ่นแบบ
อืม
ปักหมุดเว็บแบบนี้โปร่โมตเว็บแบบนี้แต่ว่าบ่แม่นบอสบอยก็แล้วกันแล้วเราก็
แม น ค่ะ ค่ะพี่น้องก็สิพอรู้ มันก็สิมี
เรารู้ว่าผู้ใดมันมี
มันมีอยู่ค่ะ
นำแอปต่างๆนานานะคะ พวกเน็ตไอดงไอดอลบ่แม่นแต่นักร้องหมอลำเดะ
อืม ใช่ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ มันมีเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับเรื่องแบบนี้
อืม มันเกิดความเสียหายกับเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ต้องออกมาชี้แจงหรือว่าออกมา
ค่ะ
อ่า เว้าให้มันกระจ่างค่ะพี่น้องขาว่า
อืม
แต่ว่าสาวเนยเพิ่นได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อย
ค่ะ แจ้งความแล้ว
อืมสำหรับ
เอฟซี ก็ให้กำลังใจหลาย
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เพจปลิวไปแล้วนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ไปถล่มทลาย
สมควรแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ดีบ่ว่าดีให้ว่าจั่งซั้นซะ
ค่ะ อืม ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเรื่องนี้ในการใช้แบบโซเชียลเราซะ
อืม
เพราะว่าบางคนบ่รู้อีหลีเป็น เอฟ ซี คำว่า เอฟ ซี เนาะยายสิ
อืม
เราเห็นแบบคนที่เรารักเฮ็ดหยังอยากสนับสนุน ผู้ลางคนฮอดบ่รู้อิหยังไปสนับสนุน
แม่น อันนี้ถูกค่ะ
แม่นล่ะกดเข้าไปในเว็บบ่รู้ว่าเป็นเว็บอิหยัง เพราะว่าเขาสิปักลิงก์ไว้ใต้อันนั้นเดะ
อานั่นแหละ
ใต้คอมเมนต์
ค่ะ มันเป็นผลประโยชน์ของเขา มันเป็นผลประโยชน์ของเขา
ค่ะเพราะ
จั่งเราสิชอบบอยศิริชัยแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
แต่เราไปเห็น โอ้ อ้าว บอยศิริชัยตัวนี้เอ่อ
อืม
ทำได้จั่งซี้เราก็กดเข้าไป ผลประโยชน์ก็เป็นของเจ้าของเว็บ
ของเขาเจ้าของเว็บ ผู้ลางคนหลงเชื่อไปเล่นไปหยังจั่งซี้
ค่ะ
แล้วก็สิว่าญ้อนเป็นนำบอยศิริชัยนั่นแหละเสียเงินเสียเงิน
ค่ะ อืม
เอ้า นี่แหละบางคนบ่รู้อีหลี
หลายมุมมองค่ะตอนนี้เนาะความ
หลายมุมมอง
ความปัง ความ ความเฮง ความปัง ความรวยของบอยศิริชัยค่ะ อ่า หลายคนก็สิเห็นเว็บนี้ก็ญ้อนเพิ่นรวย
ค่ะ
มีเงินสร้างโน่นสร้างนี่ญ้อน
<chuckles>
สรุปแล้วมันเพิ่นเฮ็ดอันนี้
ประสา เพราะว่ามันเคยมีดราม่าไง ประสาหมอลำมีเงินพอร้อยล้านไปแต่งปานนั้นบ่นั่นแหม
อา เออ น่ะ จั่งซี้ก็เคยมีกระแสมาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าไผเป็น เอฟ ซี จริง ๆ หรือว่าเป็นแคม แฟนคลับ เอฟ ซี ของแอนบอยหรือบอยศิริชัยจริง ๆ จะรู้ค่ะว่าบอยศิริชัยเพิ่นสู้ชีวิตแรง
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตมาจาก
แต่อายุสิบ
บ่มีหยังจักอย่าง
สิบใดบ่ สิบต้นต้นที่ว่า
เออตอนเพิ่นมาตั้ง
ไปหาร้องเพลงอยู่กรุงเทพแต่แรกแรก
เออ ยายสิทธิ์เห็นตอนที่เพิ่นเริ่มต้นน่ะ
ค่ะ
แยกออกมาจากวงพ่อเอะอะ มาตั้งวงใจเกินร้อยใหม่ๆพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องสิสงสาร จักว่าเขียนป้ายเองเฮ็ดอิหยังเองทุกอย่าง
อืม แม่นค่ะ
สอนแดนเซอร์ สอนหยัง บอยศิริชัยสู้อีหลี เพราะว่าเพิ่นอยู่กับแม่กับยาย แล้วก็สู้ชีวิตมาแต่น้อยค่ะพี่น้อง ค่ะ อย่า อย่าสะไปหลงเชื่อ คือเว็บนี้สรุปก็คือ บิดเบือนความเป็นจริงตัดต่อบางช่วงบางตอนออกมา
ค่ะ แล้วก็ตัดรูปมาแปะ
เฮ็ด อ่า เฮ็ดให้เพิ่นเกิดความเสียหาย
ค่ะ เพิ่นแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็เพจปลิวเรียบร้อยนะคะสำหรับมิจฉาชีพนะคะ
เนาะสาวเนย อืม
มันก็มาแบบทุกรูปแบบอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ เราสิไปโทษผู้ใดก็บ่ได้ เพราะว่า
ค่ะ
เอาที่แบบเราเนี่ย เราแข็งส่ำใด เพราะว่ามันพวกคอลเซ็นตง
อา
call center ก็มี
ซุมื้อนี้พี่น้องเอ๊ย โซเชียลอะ
ค่ะ
คือดังก็ง่าย ดับก็ง่าย รวยก็ง่าย
ค่ะ
ทุกข์ก็ง่าย โซเชียล
แม่น ผู้ลางคนรวยเป็นหมื่นล้าน ตำรวจจับได้ว่าเกี่ยวข้องกับเว็บ เกี่ยวข้องกับ อั่น ลูกโซ่อิหยังเขาก็ยึดไปหมดซุบาทบ่เหลือเงินจักบาท
ค่ะ ค่ะ แต่บางคนที่หากินถูกทางในสายของ อ่า
อาชีพที่สุจริต
อาชีพนี้ สุจริตนี่รวยเป็นร้อยล้านก็มีคือกันสำหรับโซเชียลบ่ได้เสียเป็นเป็นอิหยังที่เสียหายตลอดเดะสาวเนยใช้ให้ถูกทางก็ดีใช้บ่ถูกทางก็
ก็มีคือกัน ค่ะ เสียหายคือกันค่ะ
เสียหาย
ฝากไว้นำนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทางบอสบอยศิริชัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือสิเคลียร์แล้วแหละมั้ง
ค่ะ
บางช่วงบางตอนเคลียร์แล้วเพราะว่าเพจก็ปลิวไปแล้วบ่มีคนมาแบบบิดเบือนแล้ว
อืม
แล้วก็แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อ่า ต้องเจอคนจริงแบบนี้ค่ะก็บ่เป็นตาปล่อยให้เรื่องราวมันมันเลยเถิดเดะสาวเนยคันแม่นเราเจ้าข้อยเอ้าเจ้าสิยอมอยู่ติ เจ้าบ่ได้เฮ็ดน่ะ
อุ๊ย แม่นยอมหยังเนาะ
อืม
เมื่อวานเราไปแบบโปรโมตเว็บบ่ดี
เอา นั่นล่ะค่ะ มันบ่สมควรแล้วก็คนที่เฮ็ดก็บ่มีผลประโยชน์กับตัวเอง
ค่ะ
หรือว่าเฮ็ดเพื่อความสะใจบ่อ้าวเจ้าบ่มักบอยบ่เออเจ้าเฮ็ดเพื่อความสะใจที่แบบเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้บอยศิริชัยอยู่บ่ได้จั่งซั้นบ่สาวเนย
อ๋อ มันก็มีหลายรูปแบบค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับคนดังนี่เนาะ เอาแบบไป
อืม
ไปแอบอ้างน่ะบ่อย คันว่าเป็นคนดัง
อา
ค่ะ แบบแปะนั่นแปะนี่แปะลิงก์ บางเที่ยก็มันบ่แม่นลิงก์ที่ถูกต้องแหน่จักหน่อย เราเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี เรากดเข้าไปเราก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่คือกันค่ะ
บางคนก็เบิ่งว่าบอยศิริชัยกับซ้อแอนมีแฟนคลับเอฟ
ค่ะ
ซี ที่แบบมากมายก่ายกองมีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นก็อยากสิเกิดความอิจฉานั่นล่ะสาวเนยข้อยว่าหลักๆแล้วเนาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็นำเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์มาฝากให้พ่อแม่พี่น้องฝากไว้ให้คิด
ค่ะ เอฟ ซีทุกคนนะคะ
ค่ะเอฟ ซี ซุคนค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้ก็คือ เขาเอิ้นหยังก่อเว็บปลิวไปแล้วให้ว่าจั่งซั้นค่ะบอสบอยก็แจ้งความไว้แล้วค่ะ
ปลิวไปแล้ว เพจปลิวว่าง่ายซะ แต่เว็บก็ยังมีอยู่หั้นล่ะเว็บแบบเนี้ย
อาแม่นค่ะ
แต่ว่าเพจน่ะปลิวไปแล้วสำหรับเพจที่เอาแบบนี้มาลงเอาไปแอบอ้างนะคะ
เอาไปแอบอ้าง
เราก็ฝากไว้นำค่ะ
ค่ะสำ ค่ะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ